สายมันกรอบ
ตัวตามสี
โอ้แม่ค้ามืออาชีพมาจากกรุงเทพ
ยอด
หันใหม่ได้ผ่านเดี๋ยว
หัดใหม่ คืออยู่
หันใหม่จะคืออยู่เนาะ
คืออยู่คืออยู่
สาวน้อยสาธุเด้อ
มันขึ้นเกินแปดนาทีแล้ว ไม่สดเลยหักแล้วตัวเอง
บางเว้นน่ะเจ๊เอ้ยยาวอันนั้น
ครับผมเป็น
เป็นมาที่คุณนายหรือว่าเป็น
ทำเมื่อวานนะ
เกือบคุณนายบ่เมียน
ขนมจีนเส้น
ขนมจีนเส้นสด บายลูกน้ำผู้สาวขาเลาะ
บีบกันสด
บีบกันสดๆใส่ละดากไก่ย่างได้เอามาว่ามื้อนี้สรุปแล้ว
แต่ว่าค่ะดาไก่
ป๊าด พอชิตาสิบ่เครียดบ่
ก็พยายามค่ะกินดาไก่ค่ะไปก่อน
อ่า แรงนะจ๊ะ
กินดาเกี๊ยวเต้าไปก่อนน่ะ
อี้
ได้หลายไปได้ได้สองหรอ
แรงแฮะ
กูเห็นกูเห็นกูจับ
การเห็นขนมจีนครับ
ยับนะเลยนะเนาะ
จับเป็นนะ
คนกินเนี่ย
แม่ของพงเออลึกเกือบลืมอยู่บ้านมาให้จับของพงไปไหน
นะตัวพวกหลาย
จับจับไปจับไปไหนนะเออก็จับจับไปที่หลัง
เอาก็จานให้ถังไปเลย
บรรยากาศสดๆครับอยู่วัดหนองคูครับ
มันมีถุงเล็กอยู่ตัว
ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะมาสอนแม่ครัววัดหนองคูบีบเส้นข้าวปุ้นสดครับ สาธุบุญน้ำกันนะครับ มารวมเฮ็ดบุญน้ำกันเด้อพี่น้อง
งานดีมากขนมเป็นค่ะ อันนี้ลูกหน้ามาเฮ็ดเองเลยค่ะ นี่ บ้านบ้าน
มาใส่เลย เดี๋ยวไปใส่มาอ้าว
โอ้ของแห้งแม่ เริ่มคล่องแล้วบ่เนี่ย <laughs>
แม่น
แม่แรกบ้านน้องคู่ค่ะ มาสอน
พุงอยู่พี่ยังว่ะ
อันนี้สอนเพิ่นแม่เฮ็ดเป็นไปจ้ะ
นี่เดี๋ยวมันอยู่ในถุงอยู่แล้ว
แม่ม่วนม่วนบ่ค่ะม่วนบ่ค่ะ
งอนครับ
แม่บอกว่าม่วนแล้ว หลังจากเมื่อกี้ก่อนที่ลูกน้ำสิมา เป็นวุ้นเส้นนะ
เป็นวุ้นเส้นเป็นงมๆเศร้าๆอยู่
ลูกเศร้าๆอยู่แต่ว่าพ่อลูกน้ำมา
พ่อสามีเสียอีกบ่
เป็นแล้วค่ะเริ่มคล่องแคล่วว่องไวค่ะ นี่เจ็บมือบ่แม่
ขอบคุณมาก พูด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 ว่าแต่จริง
อาเย็น
รับชั่วบ่
น้ำยาอีหยัง
บ่นี่เด้อ